ทำไมพอบทสมรภูมินอกจักรวาลเปิดตัว ความนิยมของ吞噬星空 มหาศึกล้างพิภพ ถึงพุ่งแรง ต้องเข้าใจก่อนว่า ก่อนหน้านี้เนื้อเรื่องเกือบทั้งหมดวนอยู่กับการฝึกฝน ทำภารกิจ แข่งขัน หรือศึกตัดสินเป็นตาย แม้จะมีพัฒนาการ แต่ก็ออกจะซ้ำซากจนหลายคนเริ่มเบื่อ แต่พอเข้าสู่บทสมรภูมินอกจักรวาล ทุกอย่างเปลี่ยนไป หลัวเฟิงเริ่มได้ปลดปล่อยตัวเองอย่างเต็มที่ พืชกลืนดาวระดับผู้ครองดาว ตำแหน่งราชาปีกเงินแห่งสัตว์เทพเขาทอง และฉายา ราชาดาบสายน้ำ ทั้งหมดนี้ก็ค่อยๆเผยตัวในสนามรบใหญ่นอกจักรวาล ฉากเท่ๆพลังสูงๆโผล่มาไม่หยุดยังไม่รวมฉากต่อสู้เดือดๆกับเผ่าพันธุ์ต่างดาวหลากหลาย ซึ่งยกระดับเนื้อเรื่องไปอีกขั้นแบบเห็นได้ชัด แต่สิ่งที่หลายคนรอที่สุด ก็คือ อาจารย์ของหลัวเฟิง ท่านจัวซานเคอร์ ผู้ที่จะปรากฏตัวเร็วๆนี้ และถือเป็นอาจารย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในภาคแรก เขาจะเป็นผู้ผลักดันให้หลัวเฟิงก้าวขึ้นเป็นสุดยอดผู้แข็งแกร่งของทั้งจักรวาล นี่แหละคือไฮไลท์ที่แท้จริง เพราะงั้น บทสมรภูมินอกจักรวาลจึงเต็มไปด้วยฉากพีคๆและการต่อสู้ถี่ๆ ความร้อนแรงของเรื่องเลยพุ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นัวลานซานตัวร้ายที่ทุกคนอยากเห็นล่ะ จากในตัวอย่างเขาโผล่มาแค่ไม่กี่วินาที แล้วก็โดนสอยเรียบ ใช่แล้ว การกลับมาพบกันของหลัวเฟิงกับนัวลานซานครั้งนี้ห่างกันถึง 4,000 ปี ย้อนไปตอนแรก นัวลานซานส่งกองเรืออวกาศมาบุกโลก ใช้กำลังทหารข่มขู่ฆ่าคนมากมาย บีบให้ผู้นำโลกออกจากฐานหลบภัย พร้อมขู่ว่าจะถล่มเมืองหลักของมนุษย์โลกทุกเมือง แต่หลัวเฟิงโผล่มาทันพอดี ใช้สิทธิผู้ตรวจการแห่งจักรวรรดิเฮยลงซานมาต่อรอง สุดท้ายนัวลานซานต้องถอยทัพ แต่ไม่จบแค่นั้น เขายังแอบทิ้งหน่วยลับไว้บนโลก ลักพาตัวผู้นำโลก ภรรยาหลัวเฟิง สวีซิน และน้องชาย หลัวฮวา เพื่อข่มขู่ แต่ก็ล้มเหลวทุกทาง แม้ส่งนักสู้ระดับจักรวาลมาสองคน ก็ยังแพ้ แถมหลัวเฟิงยังเปลี่ยนอีกคนให้กลายเป็นทาสรับใช้วิญญาณ สุดท้าย เมื่อมีเหตุการณ์ในสนามรบนอกอาณาเขต หลัวเฟิงขอให้ผู้แข็งแกร่งฆ่านัวหลานซาน เขาจึงหนีหัวซุกหัวซุน มาซ่อนตัวในสมรภูมินอกจักรวาล ต้องสู้ดิ้นรนเอาชีวิตรอด นับครั้งไม่ถ้วน ตอนกลับมาเจอกันอีกครั้ง นัวหลานซานก็ฝึกในพลังจนถึงระดับผู้ครองดาวขั้นที่ 3 แล้วแม้จะเก่งขึ้นเร็ว แต่ก็ยังตามหลังพระเอกของเราอยู่มาก ถึงอย่างนั้นนัวหลานซานก็ยังมีconnection ดี มีพรรคพวกเพียบ จนคนพร้อมตายแทนก็ยังมี เรียกได้ว่าเจ้าเล่ห์เอาตัวรอดอย่างแท้จริง แต่โชคร้ายเขาดันไปเจอกับหลัวเฟิงเข้า ทันทีที่เห็นหน้า หลัวเฟิงก็ใส่ชื่อเข้า list ต้องตายทันที ฝ่ายนั่วหลานซานก็อยากมีชีวิตรอด แต่ฝ่ายหลัวเฟิงก็อยากให้เขาตายถึงใจ เพราะสำหรับหลัวเฟิงแล้ว ตราบใดที่นั่วหลานซานยังไม่ตาย เขาก็ไม่มีวันหลับสนิทได้เลย คนที่เกือบทำให้โลกทั้งใบล่มสลาย ยังไงก็ต้องถูกจัดการให้จบในสมรภูมินอกจักรวาลนี่แหละ